ประเด็นเหล่านี้ท่านอิบนุลกอยยิมก็ได้พูดในหนังสือตำราของท่านนั่นก็คือท่านได้กล่าวว่าอินนันอะดะวียะตันอิลาฮียะตันฟาอูมินัดดาบะดะฮุซูลิฮิวะตัมนะมินวุกูอิฮิวะอินวะกะลัมยะกะวุกูอันมะดัรรันวะอินกานะมุซิยันวะอัมมาอันอะดะวียะตุฟะอินนามาตันฟะบะดะฮุซูลิดดา ท่านอิบนุลกอยยิมท่านได้กล่าวว่าการรักษายารักษาที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่ายารักษาที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย มันมีประโยชน์ ในการ กระตุ้น ให้โรคเหล่านั้นดับหายไปหมายถึงว่าให้โรคเหล่านั้นเนี่ยสูญหายไป หลังจากที่เกิดหลังจากที่อัลลอฮฺทรงกำหนด และมันจะห้าม ในการเกิดซ้ำอีก ถ้าหากว่ามันเกิดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่ามันเกิดซ้ำอีก การเกิดของมันเนี่ย มันจะไม่ส่งผลอันตราย ถึงแม้ว่ามันจะมีผลกระทบ มีความเดือดร้อนบ้างมีความเจ็บบ้าง แต่ คนเราพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเรายึดหัวใจของเราเนี่ยอื่นจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนักไหมล่ะพี่น้องหนัก บางคนเนี่ย คิดว่ายาเหล่านั้นคือพระเจ้าคิดว่ายาเหล่านั้นให้คุณและให้โทษอย่างอย่างเช่น ในกรณีเช่นนี้พี่น้องหนักไหมล่ะพี่น้องเหมือนที่ผมได้หยิบยกท่านคำพูดของท่านอิบนุลกอยยิม คนที่ พลาดพลั้งพลาดโอกาสในการได้รับทรัพย์สินในโลกดุนยาพลาดพลั้งในการประสบความสำเร็จในโลกดุนยามันไม่เท่ากับบททดสอบที่บุคคลหนึ่งเนี่ย ยึดหัวใจของเขาอื่นจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านยารักษาโรคเนี่ย มันส่งผล ดีก็จริงหลังจากที่มันนั้น ได้ประสบกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆยารักษาเมื่อเวลาเรารักษาหลังจากที่เรานั้นเจ็บป่วยประสบกับโรคภัยไข้เจ็บมันมีผลจริงๆพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันก็มีผล มันก็ทำให้ทุเลา แต่ อย่าลืมว่าบางครั้งหัวใจของมนุษย์เนี่ยไปยึดติดกับอื่นจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการทดสอบที่หนักพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านฮาฟิดอิบนุฮะญัรอัสกอลานีท่านได้พูดถึงว่า มีการยืนยันมากมายในหลักการศาสนา ว่าการรักษา ด้วยกับวิธีการในเรื่องของหลักการศาสนานั้น ได้ผลจริงๆด้วยกับหลักการศาสนาที่ถูกยืนยันอย่างเช่นซูเราะตุลฟาติฮะห์ หะดีษที่พูดถึงก็เรียกว่า บรรดาซอฮาบะห์เข้าไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งและมีผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ถูกถูกอะไรล่ะถูกแมลงกัดต่อย ดิ้นเลยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน